สี่ห้า ปีที่แล้วมีใครเคยสังเกตสวนต้นไม้กับสวนอินทผลัมเล็กๆที่อยู่ใกล้กับมัสยิดนบีไหมรู้ไหมครับว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์เพราะมันคือจุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับแต่ก่อนจะเล่าต่อนะครับต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันไม่มีต้นไม้หรือสวนอินทผลัมให้เห็นแล้วนะครับเพราะทางการซาอุได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณนี้แต่เขาก็ยังคงกั้นไว้บางส่วนเพื่อให้ฮุจญาตและผู้ที่มาเยือนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันสำคัญของอิสลามที่ตรงนี้มีชื่อเรียกว่าสกีฟะห์บะนีซาอิดะห์สกีฟะห์แปลว่าศาลาหรือที่ร่มเงาที่ใช้เป็นสถานที่ชุมนุมหรือประชุมบะนีซาอิดะห์คือชื่อของเผ่าหนึ่งในเมืองมะดีนะห์เผ่าซาอิดะห์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าชาวอันซอรดังนั้นสกีฟะห์บะนีซาอิดะห์หมายถึงศาลาหรือที่ประชุมของเผ่าบะนีซาอิดะห์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกอิสลามเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่สกีฟะห์บะนีซาอิดะห์ก็คือหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบเอ็ดชาวมุสลิมตกอยู่ในความโศกเศร้าอย่างมากในขณะเดียวกันก็เกิดคำถามสำคัญว่าใครจะมาเป็นผู้นำต่อจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีไม่ได้แต่งตั้งผู้สืบตำแหน่งอย่างชัดเจนดังนั้นจึงมีการประชุมที่สกีฟะห์บะนีซาอิดะห์ชาวอันซอรหรือชาวมะดีนะห์ได้มารวมตัวกันที่สกีฟะห์บะนีซาอิดะห์เพื่อหารือเรื่องการแต่งตั้งผู้นำพวกเขาเสนอให้ซะอัดบินอุบาดะห์หัวหน้าเผ่าของพวกเขาเป็นคอลิฟะห์หรือผู้นำของชาวมุสลิมเหตุผลก็คืออันซอรคือผู้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือท่านนบีเมื่อท่านนบีอพยพมาจากมักกะฮ์เมื่อข่าวการประชุมแพร่ออกไปบรรดามุฮาจิรีนผู้ที่อพยพมาจากมักกะฮ์เช่นอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุและอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุรวมถึงอบูอุบัยดะห์อิบนุญัรราห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รีบเดินทางมาที่สกีฟะห์บะนีซาอิดะห์เพื่อเข้าร่วมในการตัดสินใจจึงมีการถกเถียงและหาทางออกชาวอันซอรเสนอให้มีสองผู้นำคือหนึ่งจากชาวอันซอรและหนึ่งจากชาวมุฮาจิรินแต่อบูบักรอัสซิดดีกได้กล่าวว่าท่านนบีเคยกล่าวว่าผู้นำต้องมาจากเผ่ากุเรชหรือมุฮาจิรินเพราะเผ่ากุเรชได้รับความเคารพจากชาวอาหรับทั่วคาบสมุทรอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงประกาศสัตยาบันต่ออบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าเป็นคอลิฟะห์พร้อมกับคนอื่นๆผลลัพธ์ของการประชุมที่ประชุมลงความเห็นเลือกอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคอลิฟะห์คนแรกของอิสลามและนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของระบบคอลิฟะห์ในประวัติศาสตร์อิสลามการประชุมนี้ช่วยป้องกันความวุ่นวายและรักษาความสามัคคีของประชาคมมุสลิมหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต
อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจจะไปอุมเราะห์กับบริษัท Al Madani สามารถติดต่อทางเพจ Al Madani Plus ได้เลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์